สวัสดีครับ ก็ มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามช่องเนาะก็ฝากนิดนึงนะครับ กดติดตามช่องนิดนึงเนาะก็จะได้ไม่ได้พลาดนะครับ เวลามีวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับ คราวนี้วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ก็คือมีน้องคนหนึ่งเนาะ ก็สอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็ คำถามอารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ทำไม มันไม่ค่อยมียอด ซื้อเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ยอดทัก คราวนี้ เอาเดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนนะครับทำไมช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมียอดซื้อนะครับ ส่วนใหญ่แต่ ทำไมถึงมีแต่ยอดคนทักเนาะ ก็อันนี้ผมตี แล้วก็ตอบด้วยความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คืออาจจะอาจจะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ สินค้าบางตัวเนาะมันอาจจะยัง ไม่เป็นที่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะตอนนี้นะครับ เขาอาจจะยังไม่ซื้อก็ได้เนาะอันนี้หนึ่งแล้วนะสองก็คือ อีกประมาณสองวันเนาะวันนี้วันที่เก้านะครับ เออวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ อีกประมาณสองวันก็วันที่เก้าเดือนเก้าซึ่ง โปรของ Lazada เขาจัดโปรใหญ่นะครับ บางคนเนาะบางคนในช่วงนี้อาจจะขายของไม่ได้เลยนะครับ เขาอาจจะรอไปซื้อวันที่เก้าเดือนเก้าเลยก็ได้ นะครับ ก็ได้ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ ก็ผมให้เป็นสองเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกก็คือคนไม่ค่อยจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเอาเงินไปซื้อหรือสินค้านะครับ บางตัวที่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ อันที่สองคือน่าจะเกี่ยวกับ สินค้า วันที่เก้าเดือนเก้านะครับของ Lazada เนาะโอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่าคราวนี้มีคำถามมาก็คือ น้องก็ถามว่าหนึ่งชุดโฆษณาเนี่ย หนึ่งความสนใจเนี่ยเขาทำถูกหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้ไปพร้อมกัน เนาะ โอเค ก็ผมทำ mind map ขึ้นมาแล้ว นะครับ ตัวนี้เนาะ โดยปกตินะครับ เวลาเราสร้างหนึ่งแคมเปญเนาะสำหรับใครที่ยิงแคมเปญไป หรือยิงโฆษณาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ การมีหนึ่งแคมเปญเนี่ยก็อาจจะมีหลายชุดโฆษณาก็ได้นะครับ หลายชุดโฆษณาเนาะก็ หนึ่งแคมเปญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมหรือแบบข้อความก็แล้วแต่นะครับ ก็อาจจะมี สามชุดโฆษณาในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไร แล้วก็แนะนำให้ทำแบบนี้ด้วยนะครับ โดยในหนึ่งชุดโฆษณาเนี่ย ก็ให้มีโฆษณาอย่างน้อยนะครับ ประมาณสามโฆษณาเนาะให้สลับกันเข้าไปนะครับ เพื่อ ประโยชน์ของมันก็คือ หนึ่งเลยนะครับ โฆษณามันจะไม่ซ้ำซาก ก็คือมันจะไปเห็นมันจะไปถึงกลุ่มเป้าหมายของเรา แตกต่างกันนะครับ โดยสามโฆษณาเนี่ยแนะนำให้ทำเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้มันแตกต่างกันนะครับโดยโฆษณาแรกอาจจะเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะครับโฆษณาที่สองอาจจะเป็นรีวิวก็ได้นะครับโฆษณาที่สามอาจจะเป็นสรรพคุณหรือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็ได้นะครับตัวนี้ก็มากกว่านี้ก็ได้นะก็ เอ่อลองไปคิดดูครับว่าควรจะมีอะไรบ้างเนาะ ก็ในสามโฆษณานี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปใส่ในชุดโฆษณาได้ทั้งสามชุดเลยนะครับก็คิดขึ้นมานะครับคิดขึ้นมาอาจจะเป็นหนึ่งชุดโฆษณานี้นะครับใช้สามตัวโฆษณานี้นะครับแล้วก็ชุดโฆษณาที่สองก็เอาสามตัวนี้แหละครับ เออสามตัวของโฆษณานี่แหละไปใส่นะครับเหมือนกันชุดโฆษณาที่สามก็เหมือนกันนะครับทำในลักษณะเหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะอันนี้ ก็คือแนวทางนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่น้องก็ถามก็คือ ในหนึ่งชุดโฆษณาเนี่ย หนึ่งความสนใจเนี่ยเขาทำถูกไหมนะครับเดี๋ยวผมจะตอบอย่างนี้แล้วกันเนาะ ในหนึ่งชุดโฆษณานะครับเราสามารถใส่ความสนใจเนาะได้มากกว่าหนึ่งนะครับได้มากกว่าหนึ่งไม่ผิดอะไรนะครับใครจะใส่หนึ่งก็ได้นะครับหรือใครจะใส่มากกว่าหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือหน้าจัดการโฆษณาเนาะ เอ่อผมยกตัวอย่างแบบนี้ละกันนะครับสมมตินะนะครับสมมติถ้าในกรณีเราจะใส่ เอ่อ interest เนาะหรือความสนใจนะครับถ้าสมมุติเราใส่แค่หนึ่งเดียวนะครับข้อดีของมันก็คือ ถ้าเกิด interest ตัวนี้นะครับไม่ใช่ interest ที่ทำเงิน ให้กับสินค้าของเราจริงๆ เนาะ เราก็จะสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่า มันขึ้นอยู่ที่ interest ตัวนี้นะ นะครับอันนี้ ต้องสามารถการันตีได้นะครับว่า ad โฆษณาหรือตัวโฆษณาของเราเนี่ยคือโพสหรือโพสเนี่ยครับมันมีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะเราก็จะมาโฟกัสตัว interest ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีใครที่ใส่มากกว่าหนึ่ง interest เข้าไปตรงนี้นะครับอาจจะใส่เป็นสองเป็นสามอย่างนี้เนาะสมมุติใส่ไปอย่างนี้นะครับ ในกรณีถ้ามันอยู่ในธีมเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะวิเคราะห์ง่ายเนาะแต่ถ้าบางคนเนี่ย ชอบใส่หลายธีมนะครับโดยเฉพาะเท่าที่เห็นก็คือชอบเอาคำว่า เอ่อซื้อของออนไลน์อะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับช้อปปิ้งออนไลน์อะไรประมาณนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับคราวนี้ประเด็นมันก็คืออย่างนี้ครับในกรณีที่ ad โฆษณานะครับมันไม่ได้ผล เราจะไม่สามารถรู้ได้นะครับว่า มันเกิดจาก interest ตัวไหนกันแน่ที่มันไม่ทำเงินนะครับเวลาเราจะมาปิดเราก็จะปิดไม่ถูก เนาะแต่ถ้าเกิดในกรณีเราสามารถที่จะแยกย่อยออกไปได้เลยนะครับแยกย่อยออกไปได้เลยว่า หนึ่งชุดโฆษณานะครับใส่ไปแค่หนึ่ง interest เดียวพออันเนี้ยผมแนะนำอย่างนี้นะทำแบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่า interest ที่เราใช้เนี่ยมัน work หรือเปล่า เนาะโอเค ก็น่าจะพอตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับ ประมาณหนึ่งเนาะคราวนี้เดี๋ยวผมแถมให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ทำหนึ่งแคมเปญเนาะ แล้วก็สมมติมีสักสามชุดโฆษณานะครับ สิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้เลยก็คือ สมมุติในกรณีนะครับ เราเลือก interest ออกมาเนาะกำหนดอายุกำหนดจังหวัดกำหนดเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวามือตรงนี้เนาะสมมติตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีจำนวนประมาณเนาะประมาณก็คือ Facebook เขาจะประมาณมาให้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย Facebook เขาจะประมาณออกมาให้เลยนะครับ ว่าขนาดของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าสมมติชุดโฆษณาที่หนึ่งนะครับ มันมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ประมาณ สามแสนเนาะ ชุดโฆษณาที่สองมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ประมาณหนึ่งล้านนะครับ ชุดโฆษณาที่สามมีความสนใจอยู่ที่ ห้าแสน นะครับ แล้วเราใช้ ตัวงบตัวเดียวกันโดย เอ่อเอาตัว ซี บี โอ เข้าไปจัดการควบคุม ตัวชุดโฆษณานะครับ ตัวนี้ มันมีความแตกต่างจากสองตัวนี้นะครับ ก็คือชุดโฆษณาที่สองเนี่ยมันมีกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดก็คือหนึ่งล้านคน นะครับ ส่วนชุดโฆษณาที่หนึ่งกับที่สามเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามแสน กับ ห้าแสน นะครับ ไอ้เงินตัวที่เราใช้ในการทำแคมเปญตัวนี้นะครับ มันจะโดนโยกมาที่ชุดโฆษณาที่สองมากที่สุด เนาะ อันนี้เป็น เป็น เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายมันใหญ่สุดนะครับ เอ ไอ ของ Facebook ก็จะให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายที่สองมากที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราควรจะตระหนักเอาไว้นะครับ เวลาสร้างกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาเนี่ย มันควรจะอยู่ไล่ๆกันนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสัก ตัวนี้ สามแสน ตัวนี้ ห้าแสน นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น สี่แสน นะครับ หรือให้มันใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าเราใช้งบประมาณตัวเดียวกันนะครับ เวลาวิเคราะห์โฆษณามันจะได้วิเคราะห์ง่ายด้วย เนาะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยก็ ช่วงนี้ใครที่ทำโฆษณาแล้ว ไม่ค่อยมีคนทัก ไม่ค่อยมีคนอะไร ไม่ค่อยมีคนซื้อเนาะ ก็ดูนิดนึงนะครับ ดูนิดนึงก็อย่าเพิ่งอัดตัวเงินเข้าไปเยอะมากนะครับ อัดตัวเงินเข้าไปเยอะมาก แล้วก็ อย่าลืมว่ามันใกล้วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ทุกปีใครที่ขายของบางที สองสาม วันก่อนที่จะถึงวันที่เก้าเดือนเก้าก็มักจะขายของไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ยอดไปขึ้นอีกทีก็วันที่เก้าเดือนเก้าเลย นะครับ เดือนนี้ก็น่าจะยากพอสมควรอยู่เนาะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามี คำถามนะครับ สงสัยตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้เหมือนเดิมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ